และสำหรับใครที่มองหาเว็บเติมเกมนี่เลยนะครับ ผมขอแนะนำเว็บ 24pay นะครับเว็บที่เติมเกมที่ดีที่สุดนะครับ ราคาถูกและปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะมีเกม Genshin Impact Arena Breakout PUBG Mobile One Punch Man The Strongest RoV และบัตรเติมเงินต่างๆนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็น rate ราคาสำหรับ One Punch Man ที่ผมเล่นอยู่นะครับ และใครที่สนใจก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมปักไว้ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับนะ ขอฝากไว้ด้วยกันนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับ NiceKung ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็เหมือนเซิร์ฟเวอร์ 555 นะครับ โอเคผมวันนี้ทำการจะมาสุ่มฟุบุกิระดับ UR ให้ดูนะครับ เป็น Passive Second 2 นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันเนี้ย NiceKung จะโดนทั้งหมดกี่ใบนะ โอเคนะครับ หินที่เรามีดองอยู่ก็มีทั้งหมด 1 หินนะครับ เป็นหินพัฒนาฮีโร่นะครับของระดับ UR นะ ซึ่งก็ ลุ้นเอาแล้วกันนะครับว่าจะได้หินปลุกตื่นไวหรือเปล่า เพราะว่าเรามีตั๋วดำอยู่ทั้งหมด 300 ใบก็จริงนะครับ แต่ว่าไม่อยากหมด 300 ใบเลยนะ อยากโดนสักประมาณ 200 กว่าใบก็พอแล้วนะสำหรับ part 2โอเคมา เดี๋ยวนี้ทำการแจกโค้ดประจำเดือนนะครับ เป็นโค้ดประจำเดือน เป็นเดือนพฤษภาคมนะไอเราก็จะเมษายนอย่างเดียวเลยอ่ะโค้ดประจำเดือนพฤษภาคมนะครับก็คือ OPM 25 MAY นั่นเองนะครับ พิมพ์ตามนะครับผมแล้วทำการกดยืนยันไปนะ ปรับได้เป็นเพชร200ได้เป็นตั๋วม่วง1ใบนะครับสำหรับโค้ดประจำเดือนนะ โอเคมา วันนี้นะครับมีกันอยู่ทั้งหมด 3 สาย เราก็ขออยู่เป็นสาย1เหมือนก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน มา ลุยเลยกันนะสำหรับตัว ฟุบุกิระดับ UR นะครับ ซึ่งผมนี่คือจะเอาเป็น part 2นะครับพร้อมอาวุธเฉพาะ 3 ดาวนะครับในเซิร์ฟเวอร์รองนะ มาซึ่ง rate up นี่คือได้เป็นตัวฟุบุกิระดับ SSR เลยนะครับ นี่นะเป็น rate up นะ ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีตัวละครนะ หรือว่าใครที่เป็นสายฟรีนะ ก็ถือว่าเอาไปอัพ figure ต่อได้นะคนที่เป็นสายฟรีนะ โอเคมา ไปให้ผมนะ10 ใบแรก มา ลุ้นหินออกไวๆนะครับ ในการเปิดครั้งนี้นะ มา10 ใบแรก ขอเปิดประเดิมด้วยหินสักก้อนหนึ่งก่อนมา หมาผมนะ ขอหินมาก่อน1เม็ดมา ประเดิมหน่อย สวยๆงามๆมา ฟุบุกิ UR โอ้โห ประเดิมดอกแรกก็ยัง ไม่มีอะไรในกอไผ่นะ มา ใบที่ 20 นะครับ ของตั๋วดำ ลุยกันนะครับผมนะ let's go มา หินปลุกตื่นหรือหินพัฒนามาก่อนกันเลยก็ได้มา 20 ใบ โอ้โห ยังไม่มา ไปให้ผมนะ 30 ใบ ไปลุยกันต่อนะครับ จังหวะนี้นะ ไปผมนะ สุ่มไปเลย จงมา หินปลุกตื่นกับหินพัฒนา มาไวๆก็ดีหน่อย เพราะจะได้ save ตั๋วดำนะ ฮึบ โอ้ย ยังไม่มีอะไรโผล่มานะ ไปผมนะ ใบที่ 40 ลุยกันต่อ อย่างรวดเร็วและทันใจ ไปผมนะโรนี่อย่าขอกดข้ามหน่อยละกันไปข้ามมา หินมาไหม โอ้ยยังไม่มา ป๋ายผมนะใบที่50อันนี้คือเริ่มเข้าใกล้การันตีนะครับสำหรับหินอันแรกนะเริ่มเข้าใกล้ละมา ป๋ายผมนะกดต่อยไปเลย จังหวะนี้หินจะมาเลยหรือเปล่า มาจังหวะนี้50ใบว่ายังไง โอ้ยยังไม่มา ต่อไปนะครับใบที่60เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นสาย2แล้วกันนะตามสเต็ปเรา มา โลนี้เนี่ย หินต้องมาแล้วหินปลุกตื่นนะ ขอเป็นหินปลุกตื่น มาไวก็ดีนะครับเพราะว่าจะได้ จบไวนะ ไป กดต่อย มาจังหวะนี้ขอหินปลุกตื่นหินปลุกตื่นจงมา ฮึบ โอ้โหเรียบร้อยนะครับเป็นหินพัฒนาฮีโร่นะ อ่ะไม่เป็นไร เราก็สุ่มกันต่อแล้วกันเนาะอย่าเพิ่งย่อท้อ เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร มา จังหวะนี้แน่ ไปกันต่อนะครับหินน่าจะไม่มาติดต่อนะเพราะว่าน่าจะเว้นช่วงสักแป๊บหนึ่งแหละ อ่ะได้เป็นหน้ากากหวาน ไปให้ผมนะใบที่80หรือเปล่านะนี้นะ มาครับใบที่80ของเราอ่ะข้ามไปเลย มาได้เป็นตัว หนวดบางระจันนะ โอเคอ่ะ ไปผมนะใบที่90ไปกันต่อไปกันต่อ มา สุ่มไปเลย มาครับจังหวะนี้หินจะมาไหมอ่ะน่าจะเป็นตัวละครฟุบุกิระดับ SSR นะครับอันนี้นะถ้าไม่หลุดเลท ปรับ คุณตั้งใจที่จะขัดขวางฉันใช่ป่ะอ่ะโอเคนะครับคำพูดไม่ค่อยคุ้นเคยนะ
地獄の吹雪
โอเค
と言った方がわかり。
ก็เอาไปอัพ figure นะครับตัวนี้นะได้เป็นเศษไป ไปผมนะใบที่100นะครับของตั๋วดำนะ โอ้โห อ่ะ100ใบ ปั๊บข้ามไป ฮึบ โอ้โหเกลูไลท์จุด3ตัวเลย ไปผมนะใบที่110ไม่มันเกลือจังเลยวะเนี่ย โอ้โหหินไม่ค่อยมาเลยนะ นานๆที่จะโผล่ในหินนะอ่ะก็ต่อยไป มา หิน จงมา ฮึบ โอ้โห มันเกลือได้ใจจริงๆนะอ่ะไม่เป็นไรไปกันต่อ หายผมนะชาร์จมาแล้วก็ต่อยไปเลย มา หินปลุกตื่น จงตื่นเดี๋ยวนี้อย่าเพิ่งหลับ หินปลุกตื่น โอ้โหยังหลับอยู่นะครับยังไม่ตื่นนะ ไปให้ผมนะใบที่130โอ้โห มันก็เค็มๆอยู่เหมือนกันนะ เอ้า แก้มือใหม่ มาจังหวะนี้130ใบหินต้องมาแล้วแหละมาหินปลุกตื่น มาแน่นอน หิน โอ้ยยังไม่มา อ่ะโอเคนะครับอันนี้ได้เป็นการันตีนะสำหรับหินอันที่2นะ ใบที่140ละ มา หินการันตี1อันดูซิได้หินปลุกตื่นหรือเปล่า มา หินปลุกตื่นต้องมาแล้วแหละโลเนี่ย หินปลุกตื่น โอเคเรียบร้อยครับผมได้เป็นหินปลุกตื่นเรียบร้อย โอเคอ่ะ ไปกันต่อนะครับเราต้องการหินปลุกตื่นแค่1อันนะ กับหินพัฒนาอีกกี่เม็ดก็ไม่แน่ใจ มา ไปผมหน้าข้ามไปเลย ตอนนี้คือต้องการหินปลุกตื่นแค่1เม็ดนะครับเราจะจบกันนะ แต่ว่าก็ต้องลุ้นหินพัฒนาให้มันออกหลายๆเม็ดหน่อยนะเพราะว่ากลัวหินจะไม่พอทำ part 2นะสำหรับหินพัฒนา อ่ะไปผมนะลุยกันต่อ ยาวๆไป มา อันนี้ใบที่160นะ เข้าใกล้การันตี180ใบนะสำหรับ part 1นะแต่ว่าเราคือเอา part 2ไง part 1มันเด็กๆไปนะเราต้องการ part 2เพราะว่า part 2เนี่ยคือมันโกงนะอุ้ยเป็นตัวละคร โอเคผมนะฟูกิอีก1ตัว เยี่ยมเลย
吹雪といった。
โอเคอ่ะแถมหินไหม หินแถมมาไป โอ้โหไม่แถมเลยแล้วแถมเป็นตัวฟูกิ SR มาอีก1ตัวนะ อ่ะ ลุยกันต่อนะครับต้องการหินปลุกตื่นนะ จังหวะนี้ จงมาหินปลุกตื่น ไป ฮึบ โอ้ยอ่ะต่อไปนะครับใบที่190นะ ไป190ใบ ไปผมนะ skip เลยข้ามไป190ใบ คือ ไปผมนะใบที่200มา ไปกันต่อไปกันต่อ ไปผมนะข้ามไปเลย หินปลุกตื่น โอ้โหแล้วได้เป็นหินพัฒนา อ่ะไม่เป็นไร เราก็ไปกันต่อแล้วกัน ตอนนี้คือต้องการแค่หินปลุกตื่นนะเพราะว่าถ้าหินปลุกตื่นไม่มาเนี่ย อาการน่าจะเริ่มแย่นะครับอาจจะเริ่มทรุดนะ อาจจะเริ่มมีอาการ อ่ะไปกันต่อนะครับจังหวะนี้นะ ไป skip ไปเลย ว่ายังไงหิน โอ้โหยังไม่มา เอาโอเคผมนะเหลืออีก80ใบสุดท้ายนะสำหรับ300ใบนะ ดูทรงแล้วถ้าเกิดหินปลุกตื่นไม่มาเนี่ย น่าจะโดน300ใบนะ โอ้โห ถามจริง โอเคอ่ะอีก70ใบ ไปผมนะเราไปกันต่อ อ่ะข้ามไป โอเคตัวละครฟูกิอีกหรือเปล่า โอ้ไม่ใช่นะครับอันนี้ตัวอะไรเนี่ยกระบองมาโอ้โห tank top นะ มาทำไมนี้ tank top นะ อ่ะหิน ยังไม่โผล่ อ่ะ อันนี้น่าจะใบที่250นะ หินปลุกตื่นมาเถอะถือว่าขอไป250ใบแล้วจบเลย โอ้โหเรียบร้อยนะครับยังไม่จบ อ่ะ260 หินปลุกตื่นอยู่ไหน Where are you ข้ามไป หิน โอ้โหยังไม่มาเลยอ่ะเฮ้ย ถามจริง อุตส่าห์จะแอคดวงสักหน่อยว่าดวงดีเรียบร้อยผมนะดูทรงละ น่าจะซีแงแก่เลยนะ โอ้โห อ่ะใบที่280อ่ะมาโลนี้ก็ยังไม่สายนะหินปลุกตื่น ขอแหละ โลนี้ก็ยังไม่สายข้ามไปโอ้โหแล้วได้เป็นหินพัฒนา โอ้โห ลองทำน้ำตา อ่ะเดี๋ยวขอลองรับดูหน่อยละกันนะตอนนี้ กิจกรรมอ่ะรับมา ตอนนี้นะครับมีหินพัฒนาทั้งหมด8เม็ดนะหินปลุกตื่นมาอยู่2เม็ดซึ่ง ดูทรงแล้วก็น่าจะไม่พ้น300ใบอีกเช่นเคยนะโอ้โห เรียบร้อยเลยอ่ะไม่เป็นไรช่างมัน ก็ดีนะครับจะได้เร่งดาวไวนะจะได้รีบ5ดาวม่วงไวๆหน่อย ข้ามไป อ่ะ ว่าไง300ใบไป มีอะไรแถมหรือเปล่าโลนี้ ขอของแถมหน่อยดีนะหินอีก1เม็ดก็ยังดี ไปข้ามเลย โอ้โหเรียบร้อยผมนะ ไม่มีอะไรแถมให้เลยอย่างวงการเกม โอ้โห300ใบเน้นๆเลยอ่ะ โอเคผมนะรับไป โอ้โหเสียงอ่อยเลยตอนนี้นะ โอเคหินปลุกตื่น3เม็ดเรียบร้อย ไปผมนะปลุกตื่นเลยแล้วกันอ่ะไปที่ UR แล้วก็ไปที่ทัดไอฟูบุกินะ ไปผมนะหิน8เม็ดใส่ไป1เม็ด อ่ะเม็ดที่2แล้วก็ เม็ดที่3แล้วก็เม็ดสุดท้ายนะครับเม็ดที่4แล้วก็ปลุกตื่นไปเลยอ่ะปลุกตื่น โอเคผมนะกลายเป็นฟูบุกิระดับ UR โอเคอ่ะ หมุนพายุควงไป1ที โคตรเท่นะจริงสวยมากนะทั้งสวยทั้งเท่ทั้งแรงทั้งตึง โอเคอ่ะไปผมนะทำขึ้น part 2เลยแล้วกัน part 2อ่ะ part 2นะครับก็จะต่างจาก part 1ก็คิดว่าน่าจะต่างกันเยอะนะเพราะว่า เริ่มสนามมาเนี่ยคือมันจะบล็อกเป้าหมายเลยหรือเปล่านะมันจะล็อกเลยปะ มันน่าจะติดเลยนะ นี่ครับผมนะระเบิดต่อเนื่องทันทีเมื่อเริ่มต่อสู้ 100% โอ้นะ โอเค อ่ะโอ้ถ้าที่ผมลองอ่านดูนะครับซึ่งไอ้ที่มันต่างกันเนี่ย หน้าต่างกันที่บรรทัดบนนะเพราะว่าอันนี้คือมันมีประมาณ4บรรทัดนะแต่ว่าอันนี้คือมีแค่2บรรทัด โอเคอ่ะ น่าจะประมาณนี้นะ อ่ะทำ part 2เลยแล้วกัน เรียบร้อยผมนะ part 2เรียบร้อย โอเคอ่ะตอนนี้พลังเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 8 ล้านนะ ซึ่งของนี่คือก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับในฟูกิระดับ
ほんと、
SSR นะ นี่เลย
私がいないとダメね。
ของนะครับที่ผมเตรียมไว้ก็คือเป็นเซตจากกลนะครับ เป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะ ดาวนี่คือก็ 6 ดาวนะครับ เพราะว่าจะเอาเป็นตัวแบก damage หลักนะครับในทีมของ NiceKung นะ โอเคการ์ดบงการ์ด buff ก็เตรียมเรียบร้อยนะครับ 6 ดาวทั้งหมด3ชิ้นเลยนะ นี่เลย โอเคอะซึ่งใครที่อยากดูคลิปปั้นก็อย่าลืมช่วยกันกระทืบไลค์คลิปนี้ครับผมจะได้ทำการมาปั้นให้ดูนะครับตั้งแต่เลเวล1สำหรับตัวฟุบุกิระดับ UR นะ เดี๋ยวผมน่าจะทำการย่อยทัตสึมุกิระดับ UR ทิ้งนะครับ เอาของมาอัพให้ตัวฟุบุกิแทนนะ เพราะว่าเขาเรียกว่าไงอะย่อยพี่สาวเพื่อให้น้องสาวได้เติบโตนะ โอเคอ่ะคลิปนี้ใครโดนกี่ใบอย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมว่าสุ่ม part 1หรือสุ่ม part 2แล้วโดนทั้งหมดกี่ใบนะ อย่าลืมมาขิงดวงกันด้วย โอเคผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย